สวัสดีครับ วันนี้มาปะกับผม JoyJoychannel กั๋นแหมแล้วนะครับผม มาเข้าครัวครับผม วันนี้ก็จะเยียะเมนูตำหน่อส้มนะครับผม หรือว่าตำหน่อไม้ดองครับผม มาครับ เฮามาตั้งน้ำต้มหน่อกั๋นครับผม หน่อไม้ดองนี่เฮาก็ได้ทำคนเดียวนะครับผม ไปหาจากป่าจากดอยต๋ามบ้านสวนนะครับผม เอามาสับๆๆ แล้วก็ดองไว้นะครับผม นี่ครับ เฮาเอามาต้มกั๋นเลยครับผม ต้มหื้อสุกเลยครับ หอมกลิ่นหน่อส้มขนาดครับผม เฮาก็ต้มหื้อสุกเลยนะครับผม ต้มทิ้งไว้เลยครับผม เดี๋ยวเฮาก็จะไปตำน้ำพริกกั๋นนะครับผม น้ำพริกก็ตำง่ายๆ ครับผม บ่จะมีหยังปะล้ำปะเหลือ ใส่แค่สองอย่างนะครับผม นี่ครับ ใส่หอม พริกจีนะครับผม สองอย่างเนี่ยครับ ตำไปเลยครับผม ตำหื้อละเอียดเลยนะครับผม ตำเสร็จ เฮาก็จะเอาหน่อส้มตี้เฮาได้ต้มสุกไว้นะครับผม เอามาตำนะครับผม ตำกับพริกหื้อเข้ากั๋นเลยครับ ตำไปเรื่อยๆ ครับผม ส่วนเครื่องปรุงนี่ก็บ่จะมีหยังนักครับผม ก็ใส่แค่น้ำฮ้านะครับผม กับผงนัว แค่นี้ก็ลำแล้วครับ ง่ายขนาดครับผม นี่ครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับผม ใส่นิดเดียวก็ปอนะครับ บ่ต้องใส่นักครับผม เดี๋ยวมันจะเค็มนะครับผม <laughs> นี่ครับ เฮาก็ตำหื้อเข้ากั๋นนะครับผม เดี๋ยวเฮาก็จะไปปรุงรสด้วยผงนัวนะครับผม ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยครับผม ใส่ไปสัก 2 จ๊อนก็หมอกปอดีนะครับผม หมอกกิ๋นข้าวลำนี่เนาะ เปิ้นว่านะ <laughs> นี่ครับ ตำหื้อเข้ากั๋นเลยครับผม ตำไปเรื่อยๆ ครับผม เฮาก็จะใส่บะเขือพวงลงไปนะครับผม นี่ครับ บะเขือแก่นน้อยๆ นี่ครับ ใส่แล้วก็ตำไปตวยนะครับผม จะลำขนาดนะครับ ตำหน่อส้มนี่เดี๋ยวผมก็จะเอาไปโซ่กับน้ำมันตวยนะครับผม เฮาก็จะไปคั่วกับน้ำมันหื้อหอมๆ นะครับผม ก่อนตี้เฮาจะเอาตำหน่อส้มเฮาไปคั่ว เฮาก็จะมาคั่วพริกแห้งกั๋นนะครับ เอาไว้กิ๋นกับตำหน่อส้มเนาะ เหมาะ นี่ครับ คนน้ำมันหื้อทั่วเลยครับผม ใส่พริกแห้งลงไปครับ คั่วพริกแห้งกรอบๆ ครับผม เอามากิ๋นกับตำหน่อส้มนี่ โอ้ย สุดยอดแต๊นะครับผม หลังจากพริกแห้งตี้เฮาคั่วกรอบเสร็จนะครับผม เฮาก็ตำหอมมะหมี่เลยนะครับผม ใส่ลงไปในกระทะเลยครับ เสร็จเฮาก็เอาหน่อส้มตี้เฮาตำนั่นนะครับผม เอามาคั่วมาจาวกับน้ำมันนะครับผม มันจะได้หอมๆ บ่ดีลืมกั๋นนะครับผม กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม หื้อผม JoyJoychannel ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม นี่ครับ ตำหน่อไม้ดองเฮา หรือว่าตำหน่อส้มนะครับ บ้านๆ เปิ้นฮ้องตำหน่อส้มเนาะ ก็เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเฮาก็จะใส่ผัก เพิ่มความหอม เพิ่มความลำนะครับ ถ้าบ่ใส่มันก็บ่จะเปิงนะครับ ผักตี้เฮาก็จะใส่ก็จะมีโหระพานะครับผม ก้องก่อนะครับ หรือว่าใบแมงลักนั่นนะครับ เฮาก็เอามาใส่กับตำหน่อไม้ดองของเฮานะครับผม ใส่ผักลงไปเลยครับผม ใส่ก้องก่อ โหระพานะครับผม ใส่แล้วก็คนไปเลยครับ หอมขนาดครับผม ตำหน่อส้มนี่ถ้าบ่ใส่นี่ ผักสองอย่างนี่มันจะลำนะครับผม เฮาต้องใส่มันถึงจะลำ เสร็จเรียบร้อยครับ เฮาตักใส่จานไปพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวเฮาก็จะไปกิ๋นกั๋นนะครับผม ตำหน่อส้มกับบะเขือนะครับผม กับแคบหมูกรอบๆ นะครับผม กับพริกแห้งทอดนี่ โอ้โห สุดยอดครับผมพี่น้อง มาครับพี่น้องนะ มากิ๋นตวยกั๋นครับผม ตำหน่อส้ม ตำเมืองๆ นะครับ เป๋นบางตี้นี่เปิ้นจะใส่หมูสับตวยเนาะครับ มันก็จะลำไปแหมอย่างนะครับผม เฮาเนี่ยแบบเมืองๆ เฮาก็ตำแบบนี้นะครับผม ง่ายดีครับ ตำหน่อส้มเฮาก็เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยนะครับ มาครับพี่น้อง มากิ๋นตวยกั๋นครับผม กิ๋นกับข้าวนึ่งอุ่นๆ นี่เหมาะขนาดครับผม กับแคบหมูกรอบๆ บะเขือกรอบแหมกำ ปะโถ สุดยอดครับผม